น้าคุณ
อะไร
มาแต่ไหนวันนี้
แต่สว่าง
อ้าว ซื้ออะไรมาฝากยาย ดู ซูชิอะไรอีกลูก
ไข่มดแดงก้อยให้หน่อย
โอ้ กินเดี๋ยวนี้เลยเหรอ ยายก้อยเลยเหรอ แล้วคุณจะกินไหม
ยายให้แม่
เออ เออ เอา โอเค เดี๋ยวยายทำให้ เอากิน กินดีไหม กินเลย มันเป็นยังไงนี่ อซูชิ อซูชะ อันนี้
น้ำปลาไหล
เออ กินเลย มันไม่มีกุ้งใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวมันหล่น เอากินเลย กินให้อร่อยเลย อร่อยไหม อร่อย เอากินเลย กินเลย เอาปิดไว้ เดี๋ยวตอนเย็นยายจะกิน น้องล่ะ
ดึกแล้วแม่
โอเค คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ อร่อยไหมพี่คุณ ทำไมไม่ยิ้มเลย